24เดินทางไปบุรีรัมย์ ไปงานศพน้าเกดเลยไปนอนอยู่ค้างคืนอยู่หั่น บัดนี้เกดก็เลย นอนก็บ่ค่อยหลับดอกหลับเพราะว่าคนมันหลายเขาเจ้าแตกแซ่เลยหลับไปปืดนึงแล้วก็เลยมาเข้าฝัน บอกให้เกดไปซื้อเลขให้แน่ซื้อเลขตัวเดียว
หน้านะ
แม่นจ้ะ
น้าผู้เราเสียชีวิตน่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้ ศพเรายังอยู่บ่ตอนไปตอนนี้
อยู่จ้ะเพราะว่าเพิ่นเอาไว้หลายมื้อ แล้วเกดไปนอนหม่องที่เพิ่นเสียไป
ปู่เพิ่นว่าให้ไปจุดอยู่พุ่นเนาะ นี่หมองที่เพิ่นสิสร้าง
บ่มีหยังวะ
โบสถ์เนาะแม่นบ่ค่ะปู่ ปู่เพิ่นว่ามาจุดขอน้ำเพิ่นน้ำภูมิเพิ่นเด้อว่าซั่น
เรื่องสองก็ได้ เฮ็ดอยากสร้างต่อไปอีกเนาะแต่ว่ายังขาดงบประมาณ ขาดจตุปัจจัยอยู่
ตามตัวนะปูเนาะ ตามตัวใจได้เด้อ
กดถูกใจกดติดตามไว้จ้ะก็จะได้บ่พลาด ทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขดีๆเด็ดๆจากทางช่อง
อ๋อนี่เป็นโบสถ์เนาะค่ะปู่ว่า สร้างตั้งหลายปีแล้ว บ่แล้วนะคะขาดงบประมาณเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ จับ หยิบธูปให้ปู่เลยว่าให้พากันมาจุดขอน้ำพุ่มเพิ่นอยู่นี่ว่าซั่นค่ะ น้องเกดนะคะเพิ่นจะมาจุดมาขออธิษฐานขอน้ำปูเนาะค่ะ อันวัดนี่เพิ่นสร้างตั้งหลายปีแล้วบ่ค่ะนะสิน
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วบัดนี้ขาดงบประมาณเนาะเพิ่นปู่เพิ่นก็เลยว่าอั่นให้พากันมานี่ขอน้ำพุ่มเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ขอสร้างเนาะ
ครับ แต่ว่า
พศใดอ้น เพิ่นสร้างแต่ปีพศ2536
แม่น
เพิ่นสิเฮ็ดโบสถ์ติ
เริ่มสร้างตั้งแต่พศเท่าใดก่อน
2536
36ก็ธรรมดา
คือยังขาดงบประมาณจตุปัจจัยบ่มีพี่น้อง
ปีนี้66บ่
ไป
ก่อนเด็กน้อย
เปิดได้บ่
คม 2566 ที่จะถึงนี้นะครับ พี่น้องอย่าหนีไปไสเด้อครับตั้งอกตั้งใจไปเบิ่งนำกันนะครับ
ตาม
คนมีเซ้นส์เด้ น้องเกียรตินี่คนมีเซ้นส์ได้พี่น้อง
อ๋อนี่ก็ได้ตา
คือเป็นประสบมันแต่ใช่เฮา
เป็นแรงบุญแค่เนาะ
อ่ะปูเอ้ยผู้มีหูแกงตาทิพย์กำลังเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่ตอนนี้ ลูกหลานมาดี เจตนาดี ให้ปูซอย ไปกองสลากเด้อปูเด้อ
จังสิได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะ
จังค่อยสิได้ต่อที่ลูกหลานทั้งหลังนี่ คันสั่นบ่มี จตุปัจจัยไปต่ออีหลีได้สั่งต่ออีหลี
แล้วพี่น้อง
712
น้องคืองามใช่มันเลข
712
ชัดเจน
ป้าตรงใจแต่น้องเจด
เพิ่นเขียนต่อกันเลย
น้องเจดเป็นผู้จุดขอดิเนี่ยให้น้องเจดขอ โอ้ตรงกับเลขฝันน้องเจดเลย
เดี๋ยวเราไปฟังฝันน้องเนาะ
มาเว้าความฝันสู่ฟังเด้อบาดนี้เจด
โอเคกลับมาจุดธูปขอ ภูมิ
ศาลเจ้าปู่
ศาลเจ้าปู่อยู่วัดอย่างน่ะ
วัดช้างใหญ่
วัดสร้างใหญ่เนาะ
วัด แม่นเอา
บัดนี้
ให้ว่าสร้างใหญ่ซะก่อนเนาะ
ช้างใหญ่
แต่ปู่เพิ่นก็บอกว่าพากันมาเฮ็ดมาสร้าง
วัดช้างใหญ่
ต่อแน่ให้มันแล้วแน่เพราะว่าโบสถ์เพิ่นนี่
30 ปีแล้ว
สาม แต่พศเนาะเขาเห็นอยู่ฐานพศ2536ปู่เพิ่นเนี่ยก็ว่าพากันไปจุดขอเด้อว่าซั่นไปอธิษฐานขอน้ำเพิ่น วันนี้น้องเกดก็เลยมาขอ ปู่ น้องเกดอธิษฐานว่าจังไดน้องเกด
ก็ขอให้ถ้าอยากได้อยากสร้างขอให้ ได้สามตัวบ่ซั้นก็สองตัวแนนี้ สิได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเพิ่น
มาจังสิมี งบประมาณมาสร้างเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้จุดธูปได้ตัวใดน้องเกด
ได้712
อันนี้ก็ตรงใจน้องเกดป่ะ
แม่นจ้ะตรงกับความฝัน
ตรงกับความฝัน ฝันตั้งเมื่อใดนี่น้องเกด
ฝันแต่วันที่ ประมาณที่24แหละจ้ะ24เดินทางไปบุรีรัมย์
แล้วก็
ไปงานศพน้าก็เลยไปนอนอยู่ค้างคืนอยู่หั้น
อืม
บัดนี้ก็เลย นอนก็บ่ค่อยหลับดอกหลับเพราะว่าคนมันหลายเขาเจ้าแตกแซ่ เลยหลับไปวึดหนึ่งแล้วก็เลยมาเข้าฝัน บอกให้เกดไปซื้อเลขให้แหน่ซื้อเลข17ให้แหน่ตัวเดียว
หน้านะ
แม่นจ้ะ
น่าคุณเราเสียชีวิตน่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้ศพเรายังอยู่บ่ตอนไปตอนนี้
อยู่จ้ะเพราะว่าเพิ่นเอาไว้หลายมื้อ
อืม
แล้วเกดไปนอนหม้องที่เพิ่นเสียแหมที่นอนเพิ่นน่ะ
ไปนอนตรง
แต่ว่า
ไปนอนแทนที่
ที่เพิ่น
แม่น
แทนหมองเรานอน
แม่นจ้ะเพิ่นเลยมาเข้าฝันเลยบอกว่าไปซื้อเลข17ให้แหน่เลยว่าซื้อเพื่อหยัง
อืม
ซื้อมาเอาเงินมาให้น้องให้ลูกเราเป็นห่วงลูก
ซื้อขนมว่าติ
ซื้อขนมแม่นจ้ะ
อ่า
ให้น้อง
บัดนี้บังเอิญมาจุดธูปขออยู่ศาลเจ้าปู่เมื่อนี้
แม่นจะได้เลขตัวเดียวกัน
ได้เลขตรงกัน
แม่น
ตรงใจเลยเนาะโตได้ละน้องเกดจุดได้
712
มันก็มี71คือเก่าเนาะ ถ้าสิตัดเลนก็72เนี่ยขึ้นไปก็เป็น72ผีมาบอกเด้ คนตายไปแล้วเด้ ผีมาบอก
แต่ว่าก็ ถือว่าตรงกับเลขน้องเกดตรงที่1771นี่เนาะนะ เพราะน้องเกดก็อธิษฐานกับเพิ่นคันเพิ่นนั่น สิเฮ็ดให้สร้างมา เป็นสะพานบุญเฮ็ดสร้างต่อก็ให้เลขออกมาในธูปเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวเลขความฝันน้องเกดฝันว่าน้าที่เสียมาบอก
บอกตัวเดียวพร้อมบอกให้ซื้อเลข17ให้
17
บอกตัวเดียวซ้ำนี่
แม่นค่ะ
มาตรงกับ ธูปขอศาลเจ้าปู่พร้อม อยู่วัดสร้าง
แต่ที่เกดเว้ากับอาเกดคือว่าอิหยังก็ เพิ่นอายุ40ปี
เพิ่นอายุ40ปีแม่นจ้ะ
ผู้ตายอายุ
ยังน้อยๆอยู่ตัวนี้
แม่น แต่ว่าฝาโลงเพิ่นอัน233
ฝาโลง
เลขฝาโลง
ตรงกับบ้านเลขที่เพิ่นพร้อม
บ้านเลขที่เพิ่นตัวใด
233
แต่ว่า น้องเกดก็ได้โชคสามตัวแล้ว
บ่
แม่นค่ะ ไปขอโลงเพิ่น
ไปขอโลง
อันยายหนึ่งเลยห้องบอกคิดว่าซื้อไว้ในเด้อล่ะ233สิเลยไปซื้อห้าน้อย3 บาท3ไม่เลยถือสามตัวตรง
สาธุ
โอ้
มันออกแล้วสิออกอีกบ่ เห็นไหมก่อน
ก็เว้าสู่ฟังว่าเลขฝาโลงเนาะ อันนี้คือเลขฝาโลงน้องเกดเนี่ยแต่ว่าที่เพิ่นมาบอกมาเข้าฝัน เลขฝา
ฟ้าก็ได้ล่ะ เพราะว่าถ้า
อ่ะเลขฝาเลขฝานะคะ
เลขฝาได้พี่น้องว่ามันเลขเสา
อันเว้าสู่ฟังแต่ว่าน้องเกด ในส่วนตัวที่น้องเกดมักชอบเนี่ยน้องเกดมักตัวใด
มัก17นะ
มัก17เพราะว่าเพิ่นบอกแล้วก็มา
เพราะว่าซื้อไว้ตั้งแต่มาเจอเนี่ยล่ะ
อ๋อนี่ไว้แล้วหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่นล่ะ
นี่แม่นบ่
ค่ะ
17นะแต่ว่าที่จริงนะคือเพิ่นบอกแค่17
แม่นบอกให้ไปซื้อเลข17ให้แน่ค่ะ
ก็ได้หยิบจับไว้ แล้วมื้อนี้กับบังเอิญมาตรงกันกับเลขธูป
แม่นล่ะ
ก็เลยมาขออยู่คุ้มหมองนี้เลยเนาะ เป็นแหล่งใหม่ได้อพี่น้องภูมิเจ้าที่แหล่งใหม่
แต่ตัวมักตัวชอบก็คือ17เนาะ
แม่นจ้ะ17